สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำและก็ นะครับจะมาบอกกล่าวนะครับสำหรับนะครับ FC และก็เพื่อนๆนักสะสมนะครับหรือว่าพ่อค้าประชาชน ทั่วไปนะครับที่เคยใช้ นะครับสำหรับแบงค์50นะครับที่ผมจะรีวิวในคลิปวิดีโอนี้ออกไป ผมอยากจะบอกทุกคนว่านะครับเมื่อก่อนนี้นะครับก่อนที่ ผมจะนะครับมานะฮะทำการรับซื้อเนี่ยนะครับหรือว่าเล่นหาเหรียญธนบัตรนี่นะครับ ผมเคยใช้นะครับแบงค์50รุ่นนี้นั้นผ่านมือจำนวนมากเลยนะครับโดยที่ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าแบงค์50จริงๆแล้วนี่บางใบเนี่ยมีราคาค่อนข้างที่จะแพง ในตลาดนักสะสมนะครับ จึงไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะครับจึงใช้ไปในชีวิตประจำวันแบบสบายๆเลยแต่จริงๆแล้วผมอาจจะทิ้งเงินหมื่นเงินแสนไปแล้วมากมายก็เป็นไปได้เพราะว่ามันมีการผ่านมือผมเนี่ยจำนวนมากเลยจริงๆนะครับผมจึงทำคลิปวิดีโอนี้ออกมานะครับเพื่อจะนะครับฝากเตือนเพื่อนๆหรือว่าใครที่เป็นพ่อค้าหรือทำงานที่ธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าใครเคยใช้เคยผ่านมือในส่วนของแบงค์50นี้นะครับให้ทุกคนสังเกตนะครับในจุดที่ผมบอกนะครับมีราคาจริงๆนะครับทางเราก็รับซื้อด้วยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นทางด้านของการทำใบรับรองหรือนะครับในเรื่องของการให้เสียเงินเสียทองก่อนที่จะนะครับประเมินราคานี่ครับยืนยันนะครับ Siam Channel ซื้อจริงนะครับขอแค่ทุกท่านนั้นนะครับตั้งใจศึกษาหาความรู้นะครับในส่วนของคลิปที่เราปล่อยออกไปนะครับล้วนแล้วแต่เป็นธนบัตรและก็ เหรียญที่เรารับซื้อมาจากผู้ชมทางบ้านนะครับ Siam Channel มีทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรือว่ายังไม่เคยหานะฮะลองหาดูนะครับแล้วท่านจะขายได้ที่นี่นะครับเราจะมีทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆมาบอกมากล่าวกันด้วยเพื่อเป็นการย้ำเตือนนะครับให้ท่านไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในตลาดนักสะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามและก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอของเราออกไปด้วยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลการรับซื้อนะครับทุกคนครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นเคยผ่านหูผ่านตานะครับสำหรับแบงค์50ของในหลวงรัชกาลที่9รุ่นนี้นะครับถ้าท่านสังเกตเป็นท่านจะขายได้ นะครับถ้าสังเกตไม่เป็นขายไม่ได้ นะครับไม่ฟังข้อมูลก็ขายไม่ได้ด้วยเพราะว่าจะทำให้เข้าใจผิดนะครับว่าตลาดนักสะสมเขาเล่นอย่างไรยืนยันว่าข้อมูลที่ให้นั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและดีที่สุดนะครับมาดูข้อมูลครับเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะผมให้สังเกตด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับมาดูกันครับ เพื่อนๆสังเกตดูใบนี้กับใบล่างให้ดีนะครับสังเกตดูนะครับ <coughs> ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับว่านะครับใบ ที่มีราคานั้นเป็นอย่างไรเอาแบบนี้นะครับผมจะทำคลิปนี้ช้าๆ ให้เข้าใจง่ายที่สุดก็แล้วกันจะได้ขายได้โอเคนะครับมาดูครับข้อมูลของแบงค์ที่ขายได้กับขายไม่ได้ส่วนใบนี้เนี่ยนะครับเอาตรงๆเลยว่าผมว่าผ่านตาเยอะ นะครับแต่ไม่สังเกตใช่ไหมครับผมจะให้ข้อสังเกตใบที่มีราคากับไม่มีราคาใบไม่มีราคาอยู่ด้านบนใบมีราคาอยู่ด้านล่างโอเคไหมครับเอาตามนั้นเลยนะเพื่อนๆนะเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับดูให้จบนะครับหน้าและหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเจอผมประเมิน500ถึง 1,000 ต่อใบนะยืนยันต่อใบนะครับถือว่าคูณได้หลายร้อยเท่ามากมาดูครับในส่วนของแบงค์ที่รับซื้อครับ ลองดูนะครับผมจะให้ท่านสังเกตทุกคนมาถึงจุดนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับก็คือในส่วนของนะครับมาถึงบริเวณนี้ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เห็นไหมฮะที่เป็นอย่างนี้เป็นลายสวยๆนี่ลายสวยๆนี่เห็นไหมฮะแต่ว่าใบที่ไม่มีราคานี่จะเป็นครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับแต่ว่าตรงนี้จะเต็ม เห็นไหมฮะจะเต็มแต่ใบนี้ที่ไม่มีราคาคือเห็นแค่ครึ่งเดียว ลองไล่ลงมานะครับลองไล่ลงมาสังเกตดูนะครับสังเกตเอาครับบางคนเนี่ยถ้าไม่สังเกตก็แบบโอ้โหนะฮะพลาดเลย เอาไปใช้เลย50นะเท่ากับว่าท่านจ่าย50นะฮะเหมือนจ่าย500ถึง 1,000 เลยนะครับ แล้วท่านสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะระยะห่างของคุดเนี่ย นะครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับคุดใบที่ไม่มีราคาจะใกล้ๆกับขอบใช่ไหมครับแต่ใบนี้จะห่างๆเห็นไหมฮะ แล้วท่านสังเกตด้านล่างนะครับด้านล่างนะนี่สังเกตตรงนี้ก็ได้ เอาตรงนี้ง่ายกว่าเห็นไหมฮะ จะมีระยะห่างจากขอบเยอะเลยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะแต่ว่าใบที่ไม่มีราคาเนี่ยมีราคา50บาทอ่ะจะว่าไม่มีราคาไม่ได้50บาทอ่ะนะครับกับใบ500เนี่ยจะต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะความห่างจะต่างกันแล้วด้านล่างนะฮะด้านล่างดูนะครับด้านล่างดูนะครับดูด้านล่างด้วยนะฮะลองสังเกตดู เห็นไหมฮะใบที่มีราคาเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย จะชิดขอบ ส่วนใบนี้เนี่ยจะห่างขอบ ใช่ไหมครับจะห่างขอบเพื่อนๆเห็นไหมครับลองสังเกตดูสิครับ นะฮะใบที่มีราคาจะชิดขอบ นะครับถ้าหลุดลงมาเลยยิ่งดีนะครับแต่ใบนี้จะห่างๆถ้าดูแบบนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าโอ้ยมันก็ยังไกลอยู่นะ สยามเนี่ยมันก็ยังไกลอยู่นะยังไม่ชัดเจนมีอะไรที่แบบสังเกตง่ายกว่านี้ไหมเอาแบบนี้ไปดูด้านล่างกันนะใบล่างกันนะฮะดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่จะบ่งบอกว่าใช่หรือไม่ใช่เลยนะครับนี่ฮะสังเกตดูถ้าแบบนี้ก็ยังพอแบบ นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าแบบ เฮ้ยมันยังไม่ชัดเจนนะเอาแบบชัดเจนกว่านี้ได้ไหมเอาจุดสำคัญสำคัญที่มองแล้วทะลุปูโป่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดูนะครับสังเกตดูนะครับทุกคน ใบที่มีราคานะครับนี่เป็นรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นของสมเด็จนะครับพระนเรศวรมหาราชนี่นะครับนี่ฮะ รุ่นนี้50 บาทรุ่นนี้ นะครับในส่วนของใบนี้ทำไมมีราคานี่แหละฮะสิ่งที่ผมบอกว่าผมเคยอาจจะผ่านมันเยอะมาก ผมอาจจะใช้ไปจนแบบนะฮะไม่รู้ว่ากี่ใบแล้วแต่ผมไม่เคยสังเกตแล้วผมก็ไม่รู้ว่า มีจริงๆด้วยแฮะนะฮะแล้วก็ขายได้จริงด้วยและตลาดเล่นหากันจริงด้วยนะครับท่านลองสังเกตดูตรงนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมซูมนะผมจะซูมแล้วนะ ท่านลองสังเกตตามที่ผมบอกนะครับดูสิครับ พระครุฑผ่าเนี่ยนะครับก็จะเหมือนแบบห่างมากเลย ห่างมากนะฮะ คำว่า50นี่จะชิดขอบเห็นไหมครับจะชิดขอบท่านเลื่อนมาท่านเลื่อนมาเห็นไหมฮะตรงที่เป็นลายไทยเนี่ยนะครับก็จะชิดขอบแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่าน เลื่อนธนบัตรขึ้นมาด้านบนเนี่ยผมเลื่อนให้ดูท่านลองสังเกตนะครับจุดนี้เนี่ยไฮไลท์เลยไอ้ที่จำง่ายมาก ท่านลองสังเกตดูสิครับซึ่งปกตินี่นะครับธนบัตรเนี่ยนะครับ ที่เป็นนะครับเขาเรียกว่านะครับการเขียนกำกับไว้ของโทษของการปลอมแปลงธนบัตรเนี่ย นะครับคือนี่เห็นไหมครับอ่านออกไหมครับ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าไปเจอแบบนี้อย่าใช้นะถ้าสมมติว่านะครับตัวหนังสือนี่มาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับโทษฐานปลอม แปลงธนบัตรอะไรอย่างนี้นะครับคือจำคุกตลอดชีพอะไรอย่างนี้นะฮะหรือปรับสูงสุด 40,000 อะไรอย่างนี้นะครับถ้าท่านไปเจอนะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอนะ ไปเจอตัวหนังสือที่อยู่ด้านบนแบบนี้อย่าใช้นะขายได้นะครับเราก็รับซื้อด้วยนะครับนี่ฮะเรารับซื้อด้วยนะครับและใบนี้เนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย เป็นของจริงหรือเปล่า นะครับหรือว่าทำมาหรือเปล่าเพราะว่าบางท่านเองก็นะครับอาจจะไม่ใช่นักสะสมที่จริงๆเนี่ยนะครับนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสังเกตให้ดูว่าจะพิสูจน์ให้ดูว่าแท้หรือไม่แท้ท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับสิ่งนี้นะฮะที่ธนบัตรปลอมทำไม่ได้ นี่ฮะ มีสิ่งนี้จุดนี้เนี่ยที่ธนบัตรปลอมนี่ทำไม่ได้จะรุ่นไหนก็แล้วแต่ จะเก่าหรือใหม่ก็แล้วแต่ตั้งแต่เริ่มนานมาอะไรก็แล้วแต่ถ่ายเอกสารกับไม่ถ่ายเอกสารมันต่างกันก็คือนะครับจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าลายน้ำ นะซึ่งเป็นพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้จะทำไม่ได้นะจะปลอมยังไงก็ทำไม่ได้นี่ฮะ ลองดูนะครับเป็นใบที่ซื้อมานะทุกคนนะรุ่นนี้นะครับลองดูดีๆดูก่อนใช้นะครับถ้าใครเจอใบนี้นะ ฮะติดต่อ Siam Channel มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น LINE ID ให้โชว์อยู่บนหน้าจอครับ สยาม FC 555นะครับแล้วก็ @801AXIR นะครับ สิ่งที่ขายไม่ได้อย่างเดียวคือไม่ฟังนะครับแล้วก็ ไม่ทำความเข้าใจว่าใบไหนมีราคาไม่มีราคาทุกคนครับต้องบอกว่านี่ครับเหรียญรุ่นเดียวกันมีทั้งแบบมีราคาและไม่มีราคา นะครับธนบัตรเช่นกันรุ่นเดียวกันมีทั้งแบบราคาสูงราคาต่ำท่านต้องเรียนรู้ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็กดติดตามช่องไว้นะครับเพราะเราชัดเจนในเรื่องของการอธิบายอยู่แล้ว @801axIR นั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel ครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะครับขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ